สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ มาทำ Pick a Card สนุกสนุกนะคะ ฟังช่วงไหนเวลาไหนก็ได้ หัวข้อ Pick a Card ในวันนี้ คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจะเป็นแบบไหน ฟังตอนไหนก็ได้ค่ะ ใช้ได้กับทุกเพศทุกช่วงชีวิต ก็ฟังเพื่อเติมแรงบันดาลใจ ฟังเพื่อเยียวยาหัวใจของเรากันนะคะ คลิปนี้ ไม่มีคำทำนาย ไม่มีคำว่าคุณควร แต่เป็นคำกระซิบจากจักรวาลว่าคุณในเวอร์ชันไหนที่ดีที่สุดจะเป็นยังไงนะคะ ใช้เวลานี้ลองนั่งลงกับตัวเองเงียบๆค่ะ เพราะทุกคนมีพลังที่ยังไม่ถูกใช้ และในบางครั้งนะคะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของคุณเลยด้วยซ้ำค่ะ วิธีเลือกกองไพ่นะคะ ตั้งใจถามใจตัวเองว่าฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจะเป็นยังไง แล้วเลือกกองที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงที่สุดนะคะ ใบแรกนะคะ หนึ่ง Vision นะคะ สอง Travel สาม Transformation นะคะ เลือกมาเลยค่ะ หนึ่งใบนะคะที่สะดุดใจที่สุดแล้วเราไปดูตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองที่หนึ่งกันเลยนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ Vision นะคะ ไพ่ใบนี้ เรามาเช็คจากไพ่ยิปซีด้วยนะ เราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเป็นยังไง เคยเคยมองตัวเองแล้วสงสัยไหมว่าเฮ้ยแบบ เราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะเป็นยังไงนะ เป็นแบบไหนนะ หรือว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือยังนะคะ เคยตั้งคำถามไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กองหนึ่ง เราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ เป็นยังไง โอ้ แรงมาก คุณน่ะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้คนอื่นเก่งมากนะคะ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาของคุณเองอ่ะ คุณแก้ไม่ค่อยได้ คุณเป็นที่พึ่งให้ทุกคนได้ค่ะ แต่เวลาที่คุณ ต้องการใครจริงๆอ่ะกลับไม่มีพลังงานนั้นนะคะโหมันแย่ตรงนี้อะเนาะ เศร้าจังเห็นแล้วรู้สึกว่าบางทีคุณก็ต้องมีที่พึ่งทางใจของคุณด้วยเนาะ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณนะคะใบเตยเห็นเวอร์ชั่นของคุณที่ กล้าฉายแสงโดยที่ตัวคุณเนี่ยไม่รู้สึกผิด คุณมีพลังสร้างสรรค์เต็มไปด้วยความมั่นใจ และรู้ว่าตัวเองมีคุณค่านะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับตัวเองกับใครอีกต่อไป คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ยอมรับทั้งแสงและเงาในตัวเอง นะคะ สิ่งที่ใบเตยแนะนำนะ หยุดรอการยอมรับจากคนอื่น แล้วหันมายอมรับในแสงภายในตัวเองค่ะ คุณเป็นคนที่ inspire คนอื่น แค่โดยการเป็นแบบตัวเอง คุณเกิดมาเพื่อเปล่งประกายไม่ใช่ซ่อนตัวนะเนี่ยเก้าดาบ สามดาบสองดาบ หยุดคิดมากนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราอาจจะใช้เวลาในการประมวลผลนานเกินไป พอมันเป็นการประมวลผลที่นานเกินไป คิดเยอะเกินไป จิตปรุงแต่งเกินไป มันทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆที่ควรจะได้รับ คุณใจดีกับทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่คุณใจร้ายกับตัวเองมาก คลิปนี้ใบเตยอยากจะบอกว่า ตัวคุณอ่ะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้ อย่าใจร้ายกับตัวเองค่ะ อ่อนโยนกับตัวเอง ใจดีกับตัวเองบ้าง วางใจเชื่อใจกับตัวเองบ้าง เพราะคุณเสียสละมามากพอแล้ว คุณให้มามากพอแล้ว คุณเป็นเสาหลัก คุณเป็นที่พึ่งให้กับทุกๆคน แต่บางทีอ่ะ เวลาที่เราจะหันหน้าไปพึ่งใครอ่ะ มันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเป็นแสงสว่างให้ตัวเองได้แล้วนะคะ นี่คือคลิปที่ อยากจะบอกว่าคุณอ่ะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้นะคะ ก็คือการที่คุณอ่ะ เป็นแสง ให้ตัวเองนะคะ เป็นแสงสว่างให้ตัวเองค่ะ หยุดให้แสงคนอื่นแล้วให้แสงตัวเองได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ ไพ่เขาอยากจะ guideline คุณนะ โอเคไหม โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ มีอะไรที่มัน ตรงใจคุณ หรือว่ามีข้อความไหนที่คุณรู้สึกว่ามันตรงบ้างไหมคะ ใบเตยอาจจะไม่ได้อธิบายเยอะนะ เพราะว่า ไพ่มันขึ้นชัดแล้วว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นชาว มิถุนตุลกุมหรือธาตุน้ำก็ได้นะธาตุลมธาตุน้ำค่อนข้างชัด vision นะคะไพ่ใบนี้ มาดูค่ะว่าคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเป็นยังไง นะรูปนกฮูกที่มีผ้าแดงปิดตาแต่ว่าเขากางปีกอย่างดูสง่างาม คุณเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้วก็ลึกซึ้งค่ะ ไม่ใช่เพียงการมองเห็นด้วยตาเปล่า ตาเนื้อนะคะ แต่เป็นการมองเห็นด้วยปัญญา ญาณทัศนะ ความเข้าใจในสิ่งต่างๆอย่างถ่องแท้ คุณมีความสามารถในการมองการไกล การวางแผน การกำหนดทิศทางชีวิตได้แบบแม่นยำ คุณมีความรู้ ปัญญา ความรอบรู้นะคะ มันไม่ใช่การมองเห็นทางกายภาพอะ แต่มันเป็นญาณทัศนะของตัวคุณค่ะ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพึ่งพาสัญชาตญาณ ความรู้สึกภายใน ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง แทนที่จะพึ่งพาสิ่งที่เห็นด้วยตาเนื้อเพียงอย่างเดียวนะคะ คุณสามารถตัดสิ่งรบกวนต่างๆรอบตัวออกไป เพื่อให้คุณเนี่ยจดจ่ออยู่กับวิสัยทัศน์ภายในอย่างแท้จริงค่ะ คุณจะมีความสามารถในการมองทะลุเปลือกนอกและเข้าถึงแก่นแท้ของสถานการณ์และผู้คน นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ และอยากจะบอกว่าคุณพร้อมสโบยบินนะ คุณพร้อมที่จะได้รับอิสรภาพ ศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของคุณอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ คุณจะไม่ถูกยึดติดกับความคิดเก่าๆ ข้อจำกัดทางสังคม ความกลัวใดๆ คุณจะมีพลังและความกล้าหาญที่จะก้าวไปข้างหน้า และทำให้วิสัยทัศน์ของคุณเป็นจริง อเมทิสนะคะ บอกถึงเรื่องของการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ การหยั่งรู้ ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คุณกำลังจะเชื่อมโยงกับปัญญาภายในอย่างลึกซึ้ง คุณจะเข้าถึงแหล่งพลังงานและข้อมูลทางจิตวิญญาณ หรือสภาวะที่สูงกว่า คุณจะมีความคิดที่ปลอดโปร่ง มีสมาธิ และสามารถรับรู้ความจริงได้อย่างชัดเจน พลังงานและความมุ่งมั่นในการทำตามวิสัยทัศน์ของคุณกำลังมีแรงขับอย่างแรงกล้า และคุณจะเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่โดดเด่น ลึกซึ้ง สามารถมองเห็นและเข้าใจสิ่งต่างๆด้วยปัญญาภายใน เหนือกว่าการมองเห็นทางกายภาพ คุณจะกล้าหาญที่จะพึ่งพาสัญชาตญาณของตัวเอง และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรบกวนภายนอก คุณจะเป็นอิสระ มีพลังงานเปี่ยมล้น พร้อมที่จะโบยบิน ไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่คุณได้กำหนดไว้ด้วยปัญญา และญาณทัศนะของคุณเอง ฟังถึงตรงนี้แล้ว พร้อมที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้ก็พิมพ์คำว่า vision ตามไพ่ก็ได้นะคะ หรือคำว่าวิสัยทัศน์ของฉันนะ หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นการตอกย้ำซ้ำกับพลังงานนี้นะคะว่าคุณพร้อมแล้วที่จะได้รับนะ ศักยภาพบางอย่างที่มันพร้อมที่จะถูกปลดปล่อย นะ โอเคไหม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์เป็นตัวเลขก็ได้นะคะ ขอบคุณกองหนึ่งที่ฟังจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลย เรามาต่อที่กองสองนะคะ Travel ค่ะ เป็นรูปผีเสื้อที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยมคว่ำนะคะ สามเหลี่ยมคว่ำหงายคล้ายนาฬิกาทรายมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางด้วย อ่ะ โอเค พร้อมไหมคะที่จะไปฟังตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคืออะไร กองที่สอง เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณก็คือ ตาดามอ้าวเก้าดาบ ทาดามราชาถ้วย ตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเป็นยังไง แปดถ้วย The Strength หกเหรียญ ว้าว เป็น คนใจดีมากอ่ะ กองสองอ่ะ อืม ใจดีมีน้ำใจมากเลย คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็คือเป็นคนที่นิ่งลึก มีพลังของความเข้าใจในโลก แบบไม่ต้องพูดเยอะ มีความสุขในจังหวะของตัวเอง รู้จักปล่อยวางโดยไม่รู้สึกเสียใจ แข็งแกร่งแบบไม่ต้องตะโกนน่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่า เฮ้ย ฉันเข้มแข็งนะ ฉันเก่งนะ อะไรเงี้ย ไม่ใช่ เนี่ย แปดถ้วย คุณมีความสุขได้ในในรูปแบบที่คุณ คิดเอาไว้ในหัว คุณเข้มแข็งได้โดยที่ คุณไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศให้คนอื่นรู้ว่าคุณแข็งแกร่งนะคะ คุณจะเริ่มยืนหยัดด้วยความเชื่อของตัวเอง คุณจะไม่ทำอะไรเพื่อตอบสนองคนอื่น จะเป็นเวอร์ชั่นที่คุณมีความมั่นคงทั้งภายนอกและภายใน คุณไม่ได้ช้า คุณกำลังเดินในจังหวะที่คุณรักษา พลังงานชีวิตของคุณได้ตลอดชีวิตน่ะ คุณเป็นคนมีน้ำใจค่ะ ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือ เป็นที่พึ่งให้คน ที่เขาแบบยามทุกข์ยามโศกอ่ะ เขา เขามา เขาหันหน้ามาพึ่งคุณได้ ใจดีค่ะ แล้วก็ใบเตยมองว่า คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดน่ะ เหมือนตอนนี้นะคะ เปรียบเสมือนการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่ง ชีวิตของคุณน่ะเหมือนเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แค่การเดินทางทางกายภาพนะคะ แต่มันเป็นการเดินเดินทางเป็นลักษณะของการเดินทางภายในจิตใจ การที่เราสำรวจตัวเอง การเรียนรู้ การเติบโตอย่างต่อเนื่อง การที่คุณเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ และมองว่าทุกช่วงเวลาของชีวิตคือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่สำคัญ โอเคไหม ผีเสื้อเนี่ยเขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการอพยพย้ายถิ่นฐานระยะไกลนะ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนรูปแบบ การเดินทางข้ามผ่านอุปสรรค คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็คือคุณจะเป็นคนที่ ปรับตัว เปลี่ยนแปลง ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ มีความยืดหยุ่น ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ คุณจะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตที่งดงามแบบน่าประทับใจ คุณจะเป็นอิสระ คุณจะได้สำรวจโลกกว้าง ทั้งภายนอกภายใน ภายในก็คือจิตใจของคุณ และคุณจะก้าวออกจากเซฟโซนของตัวเอง นะคะ และโครงสร้างของนาฬิกาทรายเนี่ยใบเตยมองว่ามันเป็นเหมือนฤดูร้อนหรือความอบอุ่น แล้วก็มีเกล็ดหิมะเหมือนฤดูหนาวความหนาวเย็นเนาะ เป็นวัฏจักรของเวลาหรือหรือฤดูกาลเนาะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะตระหนักว่าทุกสิ่งมีขึ้นมีลง มีช่วงเวลาที่ยากลำบากและช่วงเวลาที่ดี คุณจะเรียนรู้และจะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับวัฏจักรเหล่านั้น คุณจะเข้าใจคุณค่าของเวลาและใช้มันในการพัฒนาตัวเอง และการเดินทางในชีวิตอย่างมีสติ โอ้ มันลึกซึ้งมากเลยนะคะ สั่นสะเทือนมากเลยนะ แล้วก็ คุณจะมีความแข็งแกร่ง ยืดหยุ่น พอที่จะรับมือได้ทั้งช่วงเวลาที่สดใส และช่วงเวลาที่ท้าทาย คุณจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างด้านของชีวิต การทำงาน การพักผ่อน การผจญภัยกับการอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณใบเตยว่าคุณเป็นคนที่ มองชีวิตเหมือนการเดินทางที่ยิ่งใหญ่แบบไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตที่สวยงามแบบเป็นธรรมชาติ สามารถปรับตัวก้าวข้ามผ่านทุกวัฏจักรของชีวิตได้อย่างสง่างามและอิสระ คุณจะเข้าใจถึงคุณค่าของทุกช่วงเวลา และพร้อมที่จะสำรวจโลกและตัวเอง แบบไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไง คุณก็สามารถที่จะโบยบิน เติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคง และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ฟังถึงตรงนี้ถ้าตรงฝากพิมพ์ สองสามสองสาม ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ ตรงไหมคะ ขอบคุณที่ฟังถึงกองนี้นะคะ อุ้ยฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันฮีลใจมากเลยนะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ เดินทางมาถึงกองสามแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจะเป็นยังไง คลิปนี้เรามา healing กันนะคะ เรามารับสารพิเศษจากจักรวาลที่เขาอยากจะสื่อให้คุณได้รู้นะคะ ตัวตนที่มันถูกซุกซ่อนอยู่ภายในของคุณเนาะจริงๆอ่ะแม่หมอทำคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ใบเตยก็เริ่มแบบเริ่มไม่ไหวเริ่มง่วงนะคะ แต่ก็ยังฝืนสังขารทำคลิปอยู่ เสียงอาจจะเหนื่อยๆเตื่อยๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อู้ สองถ้วยเลย หกเหรียญ หนึ่งไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีไฟในการใช้ชีวิตมากๆเลยค่ะ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณก็คือคุณปรับตัวได้ในทุกๆสถานการณ์เลยค่ะ มีไฟมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น energy ของคนที่พร้อมลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างดีงามพระรามเก้าเลยค่ะ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณก็คือเป็นคนที่ยอมให้อดีตจบไปแล้วเดินหน้าด้วยใจใหม่ คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง ใช้ความเจ็บปวดเก่าเป็นพลังของความเมตตา ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง คุณเลือกที่จะให้อภัยตัวเองนะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรผิดไป เราพลาดอะไรไป ถ้าเราเลือกให้อภัยตัวเองอ่ะ คุณจะเบา และพร้อมจะดึงดูดสิ่งดีๆอย่างเป็นธรรมชาติเข้ามา เวอร์ชั่นนี้ของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความสงบ เป็นพลังงานของการ healing เยียวยาคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมนะ เพื่อที่จะเป็นตัวเองนะ คุณสามารถเปลี่ยนปรับให้มันเข้ากับอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตนะคะ แล้วรูปแบบไพ่ที่ใบเตยเห็นนะ ก็คือเป็นรูปของการที่มันเป็นรูปหนอนผีเสื้อนะคะ transformation คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเป็นยังไง อยากจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เป็นเป็นผู้ที่ยอมรับแล้วก็โอบกอดการเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มที่ เพราะมันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนาะ transformation ก็การเปลี่ยนแปลง temperance ก็การเปลี่ยนแปลง คือเราโอบกอดทุกการเปลี่ยนแปลงของเราอย่างเต็มที่ คุณเหมือนผีเสื้อที่กำลัง ผ่านกระบวนการแปรสภาพจากหนอนสู่ดักแด้ กลายเป็นผีเสื้อที่งดงาม การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่การปรับตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะนำไปสู่การเป็นตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นโอกาสใหม่ในการเติบโต ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว คุณสามารถละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโตของคุณได้ คุณจะมองหาโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาแล้วก็ยกระดับตัวเองอยู่เสมอ เหมือนผีเสื้อที่แบบพร้อมสยายปีกโบยบินเนาะ คุณในเวอร์ชันนี้ใบเตยมองว่า จะปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาให้โลกได้เห็น นะคะ แล้วก็ คุณอยู่ในสภาวะของการเรียนรู้และเหมือนอยู่ในช่วงที่มันมีวิวัฒนาการที่ดีขึ้น คุณจะไม่รอให้การเปลี่ยนแปลงมาหา แต่จะเป็นคนที่สร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลงตัวเอง ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยสีสันและความน่าตื่นเต้นนะคะ และคุณในเวอร์ชันนี้ใบเตยมองว่าคุณเปิดรับทั้งความคิดใหม่ๆ แล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถึงคุณจะเป็นคนที่แบบ มีความสร้างสรรค์นะ แต่คุณก็ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกๆสถานการณ์ คุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอะใบเตยว่าจะเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ มีความยืดหยุ่น ไม่หยุดนิ่งในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเอง ได้ใช้ศักยภาพที่แท้จริงในการใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกช่วงเวลา นี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากคลิปในวันนี้นะคะ แล้วใบเตยก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่เจ๋งมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโอบกอดตัวเองด้วยหัวใจ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครในวันนี้ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณยังสามารถเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เสมอ เราไม่ต้องพยายามเป็นใคร แค่เรา ยอมรับทุกมุมของตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้น เพราะเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยอาจไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ แต่อาจเป็นการที่เราได้กลับมาเป็นตัวเองในแบบที่เราลืมไปก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้กับใบเตยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในพลังงานของตัวตนที่สว่างที่สุดของคุณในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะคะ พิมพ์ สิบสอง สิบสอง ให้หน่อยนะ ถ้าฟังแล้วตรงนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ